ครับที่เบอร์ 02 100 7066
สบายขนาดนี้ต้องรีบซื้อติดบ้านไว้แล้วนะคะคุณผู้ชมรีบโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยตอนนี้นะคะ และนี่คือทั้งหมดของ Gossip Star บันเทิงวันนี้ค่ะคุณแบงค์
ครับขอบคุณนะครับคุณน้ำครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันน้ำสนทีค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เกือบ20 ปีที่แล้ว มีชายที่ต้องจากไปในวันที่ลูกเกิด มีชายที่สัญญาจะเล่นเพลงให้คนรักฟังตลอดชีวิต มีแม่ที่รักลูก แม้ไม่ได้ให้กำเนิด พ่อที่บอกรักไม่ได้ แต่ให้ได้แม้ชีวิต
กับทุกเรื่องราวความรักที่ทำให้เสียน้ำตา 80 ปีไทยประกันชีวิต ผู้บุกเบิกหนังโฆษณารักเรียกน้ำตานำโฆษณากลับมาให้รับชมอีกครั้งที่ YouTube Playlist The Original Advertising
โอชาซัง โอชาซัง โอชาซัง
โอชะสั่ง ชานมไข่มุกรูปแบบกระป๋อง หอมอร่อยกับชานมที่ไม่เหมือนใคร พร้อมไข่มุกสุดฟิน โอชะสั่ง ชานมไข่มุกอร่อย ลองเลย
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย 7 ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพคามิโลซานเอ็ม
เข้มทุกเช้า เข้มกับเบอร์ดี้โรบัสต้า ลุย เข้มทุกสถานการณ์ เบอร์ดี้ 3 in 1 ฉีกซองเข้มแล้วลุย
การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ คือการได้ค้นพบคุณค่าของตัวเอง ให้คุณค่าอยู่ชั่วนิรันดร์ราโด กัปตันคุก
นมกูดกูดนมเอิร์ดกูดเมด
ประโยชน์เยอะ คลายหิว
นมกูดกูดนมเอิร์ดกูดเมด
ไม่มีแลคโตส ไม่มีกลูเตน ไม่มีถั่วเหลือง
นมกูดกูดนมเอิร์ดกูดเมด
เวลาไหนก็กู๊ดนมโอ๊ตกู๊ดเมดที่7-Eleven
ใครจะอดใจไหว เนื้อหมูสุดพรีเมียมเคล้าเครื่องเทศอร่อย นุ่มจนต้องตะโกน สเต็กสันคอคุโรบุตะหมักพริกไทยดำเพียง 149 บาท ถึง 20 ธันวาคมนี้ที่ซันตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี